เปิดศักราชใหม่กับรถแว้นในปีนี้ต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าปีนี้ผมจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับใครที่เป็นมอไซค์สายซิ่งทรงเชงอยากดูแบบต้นตำรับจัดมาให้แบบวิถีภูธรเลยมาเริ่มกับคู่แรกนะครับกับมอเตอร์ไซค์แว้น Honda Dream แต่งซิ่งวิ่งสนามที่ต้องมาเจอกับน้อง BMW M สาม รถซิ่งบ้านนอกเยอรมันอันนี้ผมก็พูดเล่นไปงั้นแหละครับมาดูกันว่าภูธรประเทศไทยหรือภูธรเยอรมันที่ต้องแพ้ไปแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมสองคันนี้ถึงมาเจอกันได้แล้วมาวิ่งแบบนี้มอเตอร์ไซค์อาจจะแพ้แน่เลยหลายๆคนอาจจะคิดแบบนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับครั้งนี้เรามากับระยะทาง สองร้อยหนึ่ง เมตร ซึ่งมันก็เป็นปกติของการวิ่ง drag ในประเภทมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยสนาม สี่ร้อยสอง เมตรหายากมาก ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมกันระหว่าง เอ็ม สาม เจอกับ Honda Dream คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง สองร้อยหนึ่ง เมตร หรือว่าหนึ่งส่วนแปดไมล์วันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ
ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะไม่ทราบว่าเราประกาศตามหาสปอนเซอร์จำนวนมากนะครับเนี่ยพื้นหลังสีดำตรงนี้มันมีที่ว่างอยู่เยอะแยะเลยติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
สำหรับสเปคคันนี้นะครับคือ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ ปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าเครื่องเดิมๆนะครับมากับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่ง สูบ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่ง ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งเครื่องตัวนี้ให้พละกำลังอยู่ที่ แปดจุดสาม แรงม้า แปดจุดหก นิวตันเมตร กับน้ำหนักตัวอยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลกรัม จับคู่มากับเกียร์วน สี่ ระดับขับเคลื่อนด้วยโซ่ ราคาตอนออกใหม่นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาท ส่วนราคามือสองในปัจจุบันก็หาได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น จนถึง สองหมื่น บาทเลย ส่วนถ้าเพื่อนๆถามนะครับว่าแต่งอะไรมาบ้างคันนี้ลูก ห้าสิบสาม ล่างเดิมข้างเดิม ท่อราคาราวๆ สองพัน บาท สปริงวาล์วประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท แคมแข่ง ส่วนลูก ห้าสิบสาม นี่ก็ปาดหัวหลบวาล์วค่าทำอยู่ราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองบายครับ ไปคันต่อไปเลย
มากันที่คันต่อไปนะครับ คันนี้คือ BMW M สาม ของผมเอง ใช้เครื่องยนต์รหัส เอส ห้าสิบห้า สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบแถวเรียงที่ให้พละกำลังอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ ดี ซี ที เจ็ด สปีด ขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเอง น้ำหนักของคันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กว่าๆนะครับ ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ สี่จุดสาม วินาที ส่วนคันนี้ก็จูนด้วยนะครับ ผมใช้เป็นไฟล์ Boost Mod สาม นะครับ เพราะว่ามันจูนง่ายเปลี่ยนไวนะจูนขึ้นจูนลงได้ ซึ่งไฟล์ตัวนี้ให้ output ราวๆ ห้าร้อย กว่าแรงม้าที่ล้อนะครับ เจ็ดร้อย กว่าๆนิวตันเมตรนั่นเอง ส่วนราคานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ ย้อนกลับไปมือหนึ่งถ้าออกศูนย์นะครับ อยู่ราวๆ แปด ล้านบาท แต่ถ้าเพื่อนๆหาซื้อตอนนี้ก็ค่อนข้างยากนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่รถย้ายก็เตรียมเงินไว้ประมาณ สอง ล้านบวกลบ
โอเค จบแล้วครับ ไปฟัง sound check กัน
ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์ตไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับ
มาครับเพื่อนๆพร้อมครับ โอ้ วีกระจุยครับไม่ทันครับไม่ทัน ออกเกียร์สองก็ไม่รอดนะครับ รถขับหลังแบบนี้มาวิ่งแดกน่าจะ ไม่ได้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็อยากมาวิ่งสามารถติดต่อ ไลน์ at CSL AutoTime มาได้นะครับจริงๆผมต้องบอกว่าจังหวัดไหนก็ได้นะก่อนหน้านี้จะส่วนใหญ่จะเป็นกรุงเทพปริมณฑลนะครับซึ่งวันนี้ผมมาวิ่งที่อุบลราชธานีนะครับสนามมีที่ไหนจังหวัดไหนผมก็จะไปวิ่งที่นั่นแหละครับก็ติดต่อมาได้นะครับวิ่งฟรีด้วยนะครับที่สำคัญเดี๋ยวผมจะไปถ่ายถึงที่นะครับ มารอบที่สองครับทุกคนออกยากจริงคันนี้นะครับ เกียร์สองยังฟรีนะครับ ต้องขับสี่แล้วต้องเจอกับ แปดห้าศูนย์ ผมนะครับทุกคนทาง สี่ร้อยสอง เมตรนี่มอไซค์อาจจะโดน แต่ว่าถ้า สองร้อยหนึ่ง เมตรเนี่ย รถยนต์น่าจะโดนนะครับ
เรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคู่นี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับอย่างแรกเลยที่มันแตกต่างไปก็คือผมไม่เคยวิ่งสองร้อยหนึ่งเมตรมาก่อนนะครับตอนที่หาสนามก็พยายามหาสนามสี่ร้อยสองเมตรแล้วซึ่งต่างจังหวัดต้องบอกนะว่าเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันเพราะผมก็เห็นว่าไม่มีสนามไหนที่มีระยะทางมากพอถึงสี่ร้อยสองเมตรเลยส่วนใหญ่จะเป็นสองร้อยหนึ่งเมตรกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ก็ตามเขาจะแข่งกันที่สนามนี้รู้สึกว่าถ้าในภาคอีสานจะมีแค่ที่เดียวนะครับก็คือช้าง International Circuit หรือว่าสนามที่บุรีรัมย์ที่จะยาวได้ถึง หนึ่งพัน เมตรก็ตามนั้นนะครับได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่บวกกับเอารถแรงๆมาลองกับมอเตอร์ไซค์ที่หลายๆคนก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยออกตัวดีมาไวรอบต้นเนี่ยจัดสุดๆเอาจริงๆผมก็ลุ้นอยู่นะครับว่ารถขับหลังอย่าง BMW M3 จะเอาอยู่ไหมซึ่งนั่นแหละครับกว่ามันจะใกล้เคียงก็เลยสองร้อยเมตรไปแล้วเรียบร้อยนะครับยิ่งเป็นรถขับหลังเพื่อนๆจะเห็นได้ในรอบแรกว่าล้อซีทิ้งกระจุยกระจายเลยรอบนี้ เอ็ม สาม ภูทรโดน Dream ซัดเข้าให้แล้วไงครับแต่ก็นั่นแหละครับคันที่สามารถทำเวลาได้ดีสุดในระยะทางสองร้อยหนึ่งเมตรหรือว่าหนึ่งส่วนแปดไมล์เนี่ยจะตกเป็นของ Dream หนึ่งร้อยสิบ ไอ ทำเวลาได้ดีสุดอยู่ที่ เก้าจุดห้าหนึ่ง วินาทีที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตามมาด้วย BMW M สาม นะครับที่เวลา เก้าจุดหกศูนย์ วินาทีที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงปลายเส้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ
สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กับกด Subscribe ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะดีมากเลยครับส่วนวันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาวิ่งเพียงแค่แอดไลน์ CSL AutoTime และสามารถส่งเข้ามาได้นะครับหรือแม้ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ก็ได้เช่นกันนะครับสะดวกทางไหนเอาทางนั้นเลยอย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับ